กว่าจะมาเป็นกองกลางตัวรุกสุดแกร่ง มันไม่ง่าย เปิดประวัติ โฟลรีอาน เวียทซ์ แนวร่วมสำคัญในการทำประตูทุกนัด
Ronaldo's pullback it with Florian Wirtz.
หนึ่ง จุดเริ่มต้นของอัจฉริยะลูกหนังเยอรมัน โฟลรีอาน เวียทซ์ เกิดวันที่ สาม ประหนังตั้งแต่อายุยังไม่ถึง สิบ ขวบ กับสโมสรท้องถิ่น ก่อนจะถูกแมวมองของโคโลน ดึงตัวไปร่วมทีมเยาวชน แต่สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของเขาคือ การย้ายเข้าสู่ทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนในปี สองพันยี่สิบ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของดาวรุ่งที่ไม่ได้แค่ฉายแสง แต่ส่องสว่างจนทุกคนต้องหันมามอง สอง เปิดตัวสู่บุนเดสลีกาด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปี ปี สองพันยี่สิบ เวียตซ์ลงเล่นในบุนเดสลีกาครั้งแรกด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปี และทำประตูแรกได้ในเวลาไม่นาน จนกลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร ที่ยิงประตูได้ในลีกสูงสุด หลังจากนั้นเขาไม่หยุดพัฒนา ฝึกหนัก ฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล รุนแรงในปี สองพันยี่สิบสอง และกลับมาด้วยความแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม สาม ฤดูกาลแห่งตำนาน ดับเบิลแชมป์กับเลเวอร์คูเซน ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ คือการแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวด้วยผลงานดังต่อไปนี้ พาไบเออร์เลเวอร์คูเซนคว้าแชมป์บุนเดสลีกาแบบไร้พ่าย คว้า ดี เอฟ บี โพกาด้วยการยิงในนัดชิงใส่ไกเซอร์สเลาเทน ปิดท้ายด้วยแชมป์ ดี เอฟ แอล ซุปเปอร์คัพ สองพันยี่สิบสี่ คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งบุนเดสลีกาไปครอง สถิติส่วนตัวฤดูกาลนั้น ลงเล่น สี่สิบเก้า นัด ยิง สิบแปด ประตู และทำแอสซิสต์ ยี่สิบ ครั้ง มีส่วนร่วมกับประตูมากกว่า หนึ่ง ลูกต่อเกม สี่ มุ่งสู่เวทียูโร สองพันยี่สิบสี่ กับทีมชาติเยอรมัน ในยูโร สองพันยี่สิบสี่ เวียตซ์ยังโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยม ยิงประตูแรกในนัดเปิดสนามใส่สกอตแลนด์ เป็นนักเตะเยอรมันคนแรกที่ยิงได้ในยูโรตั้งแต่อายุยังเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี แต่กลับสร้างเกมกดดัน และเชื่อมแดนกลางได้อย่างมีชั้นเชิงจนน่าเหลือเชื่อ ห้า การย้ายทีมสุดช็อกจากเลเวอร์คูเซนสู่ลิเวอร์พูล มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า เวียตซ์กลายเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูล โดยค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ และอาจเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ พร้อมโบนัส ซึ่งค่าตัวของเขานั้นพุ่งเป็นอันดับหนึ่งพรีเมียร์ลีก ค่าตัวสูงสุดตลอดกาล อันดับ หก ของโลกเมื่อรวมโบนัสทั้งหมด ภายใต้การนำทีมของโค้ชอาร์น สล็อต ลิเวอร์พูลมองว่าเขาคือหัวใจของยุคใหม่ หลังยุคคล็อป และค่าตัวนี้สะท้อนศักยภาพที่สโมสรใหญ่พร้อมเดิมพัน หก สไตล์การเล่นมากกว่า number สิบ ธรรมดา เวียตซ์คือเพลย์เมคเกอร์ใหม่ เล่นได้หลายตำแหน่ง number สิบ ปีกซ้าย False Nine จ่ายบอลแม่นยำ วิสัยทัศน์ดี เลี้ยงบอลผ่านแนวรับได้สบาย มีสัญชาตญาณการจบสกอร์แบบกองหน้า บางคนเปรียบเขากับเควินเดบรอย ว่าอาจขึ้นแท่นเป็นจอมทัพแห่งพรีเมียร์ลีกในเร็ววันนี้ เจ็ด เวียตซ์จะยกระดับลิเวอร์พูลได้อย่างไร อย่างแรกเลย เขาเป็นตัวขับเคลื่อนเกมรุกที่ขาดหาย เติมเต็มบทบาทเพลย์เมกเกอร์ที่ลิเวอร์พูลยังไม่มี สร้างเกมจากโซนสามทับสี่เจาะ low block ได้เฉียบครับ เพิ่มโอกาสจบสกอร์ให้แนวรุก ซาลาห์ ดีอาส นูนเยส อย่างที่ สอง เขาสร้างสมดุลแดนกลางแบบใหม่ ผสานกับแม็กอลิสเตอร์ และโซโบสไลกลายเป็นสามเหลี่ยมเทคนิค รับมือ pressing ได้ดีขึ้น คุมจังหวะทั้งเกมรุกและรับ อย่างที่ สาม เขาเป็นเครื่องยนต์เกมสวนกลับ เปลี่ยนจากรับเป็นรุกภายในวินาที เติมเกมฉลาด แม้ไม่มีบอลก็สร้างโอกาส สม่ำเสมอกว่าโซโบสไลหรือคูตินโยเคยทำ อย่างที่ สี่ เขาเป็นสัญลักษณ์ยุคใหม่ของหงส์แดง อายุแค่ ยี่สิบสอง ปี แต่มีประสบการณ์เวทีใหญ่ เป็นเสาหลักระยะยาว เจ็ดถึงสิบ ปี ดึงดูดนักเตะใหม่ และเพิ่ม brand value สโมสร ดังนั้นเวียทซ์ไม่ใช่แค่ดาวรุ่ง เขาคือนักเตะที่ถูกปั้นมาพร้อมแบกรับความหวัง จากเด็กที่เคยเจ็บ เอ ซี แอล จนเกือบถูกลืม กลายมาเป็นพ่อมดแห่งแดนกลางที่โลกจับตามอง และในวันนี้เขาได้สวมยูนิฟอร์มลิเวอร์พูลพร้อมภารกิจใหม่ พาทีมกลับสู่ความยิ่งใหญ่ในยุคใหม่อีกครั้ง
นี่คือ scorefootball.com ศูนย์รวมความมันของเกมลูกหนัง ทั้งไฮไลท์จัดเต็ม ข่าวเด่นทันเหตุการณ์ และวิเคราะห์เจาะลึกทุกแมตช์เด็ด แฟนบอลตัวจริงต้องดู